มาถึงที่เด็ดครับมื้อนี้ นี่ ว่ามันหยังที่เด็ดนี่ นี่ สุดยอดละไป โอ้โห ใส่ปลาค่อใหญ่ๆ เลยครับ นี่ละที่เด็ดของเฮา อ่ะ ขออนุญาตยกถ้วยเด้อครับเด้อ มันจุ่มลงไป ผู้ใดเคยกินสิฮู้เลยว่าใส่ปลาค่อนี่แซ่บขนาดใด ปึ๊บ ช่อนยักษ์ครับ ช่อนใหญ่ ช่อนยักษ์นะ สุดยอดละครับ รินน้ำลงไปครับ ไว้ซด ไว้ซด ต้มปลาค่อใหญ่มื้อนี้ โรยต้นหอมลงไปครับ ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูดนะ นี่ สูตรเด็ดครับ อีสานกินเรียบ ใส่พริกทอดลงไป แล้วก็สิแบบพริกทอดนี่ เฮาสิบดให้มันแบบพริกตำนะครับ พริกขั่วนะ แต่ว่าทอดมันสิอันนี้กว่ากันนะ นี่ครับ คันทอดมันสิหอมกว่ากัน โรยลงไปเลย บางคนเขาเจ้าก็ใส่พริกป่นนะครับเด้อ แต่เฮาบ่ใส่พริกป่น เฮาใส่พริกทอด คล้ายๆ กันแหละ แต่ว่ามันสิหอมกว่ากันนะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาพ้อกันกับอีสานกินเรียบอีกคือเก่าแล้วครับ มากินต้มปลาค่อใหญ่มื้อนี้ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับเด้อ FC ทุกท่าน มื้อนี้อีสานกินเรียบสิพามากินต้มปลาค่อใหญ่ แล้วก็สิได้แจ่วบักกอกนะ มันล้นโพด ก็เลยสิบ่หยิบให้เบิ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ แจ่วบักกอกแซ่บๆ ข้นๆ เลยมันเข้าไปกินกับต้มปลาค่อใหญ่ ซดน้ำล่องคอ รับรองว่าเด็ดนี่ ใส่พริกทอดพร้อมนะ อันนี้เป็นใส่พริกทอด บ่แม่นใส่พริกแห้งนะ สูตรอีสานกินเรียบใส่พริกทอดนะ โอ้โห ล่องคอ อันนี้เป็นของฝากจากเพชรบูรณ์นะครับเด้อ ก็ขอบคุณสำหรับของฝากเด้อพี่น้องบ้านเฮาเพชรบูรณ์ มาลุยเลยดีกว่า มาลองซิมเบิ่ง เอาแก้มมันดีกว่าเนาะ นี่แก้มมัน ล่องคอขนาดโล่งโล่ง มาครับมามาแซ่บเหมือนกัน แซ่บครับแซ่บ แจ่วบักกอก สุดยอด กินกับหยังก็แซ่บนะแจ่วบักกอก อันนี้ปลาหน้าแล้งนี่บ่ต้องเป็นห่วงครับแห้ง เผาหังสุดยอดคักนี่ปลาหน้าแล้งนี่ นี่ มาเบิ่ง เดี๋ยวสิตักน้ำจิ้มราดเลยนะ ราดลงไปแบบนี้เลย ราดหลายๆราดหลายๆ <coughs> โอ้ <coughs> ราดลงไปครับ มีต้นหอมผักชี มีต้นหอมครบทุกอย่าง มา นี่ ต้นหอมผักชีใบมะกรูดก็มี จวดครับ เดี๋ยวเห็นมาว่า แจ่วบักกอก กินยังแซ่บอีหลี อันนี้บักกอกแบบว่า ของฝากคือกัน แต่ว่าแช่ช่องฟรีซไว้กินได้เป็นปีเลยนะ เป็นปีนะครับ ผักแกล้มบ่ต้องครับ ซดน้ำอย่างเดียวรู้เรื่องเลย ราดลงไป นี่ จวดครับผม พริกทอด เข้ากันนะครับ มาถึงที่เด็ดครับ มื้อนี้ นี่ ว่ามันหยังที่เด็ดนี่ นี่ สุดยอดละไป โอ้โห ใส่ปลาค่อใหญ่ๆ เลยครับ นี่ละที่เด็ดของเฮา อ่ะ ขออนุญาตยกถ้วยเด้อครับเด้อ มันคือที่เด็ดนะ จุ่มลงไป ผู้ใดเคยกินสิฮู้เลยว่าใส่ปลาค่อนี่แซ่บขนาดใด ที่เด็ดนี่บ่ต้องสืบเลย บ่เป็นสองรองไผ